สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับพี่ผึ้งอีซูซุโปรแรงแถมเยอะอีกแล้วนะคะ วันนี้พี่ผึ้งมีโปรโมชั่นดีๆ อะไรจะนำมาเสนอนะคะ แคมเปญพิเศษสุดนะคะ รถคันนี้นะคะก็คือ Isuzu ตอนเดียวนะคะ ใช้เงินรับรถ ฟังดีๆนะคะ ใช้เงินรับรถ 4,999 บาท แถมครบจบตามโปรของพี่ผึ้งเลยนะคะ ผ่อนเดือนละ 7,900 XX นะคะสำหรับรถรุ่นนี้นะคะ ตอนเดียวนะคะเราจะมีเกรดให้เลือก 3 เกรดนะคะ เป็นตัว B นะคะ ก็คือไม่มีกระจกไฟฟ้า เป็นตัว S มีกระจกไฟฟ้า หรือจะเอาเป็นตัวออโต้เราก็มีนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าลูกค้าสนใจตัวไหนก็สั่งสอบถามเพิ่มเติมพี่ผึ้งได้เลยสำหรับวันนี้ก็คือตัวนี้นะคะ ใช้เงินรับรถ 4,999 บาท ผ่อนเดือนละ 7,000 กว่าบาทนะคะ มีอะไรให้บ้างนะคะ มีกระบะไลเนอร์ฟิล์มล็อกเบรกล็อกคลัตช์ล็อกยางอะไหล่ประกันชั้นหนึ่งค่าจดทะเบียนแถมครบจบตามโปรเลยนะคะ แล้วก็มาดูอีกคันหนึ่งมาเลยมาเลยมาเลยนะคะ แน่นะคะ รุ่นนี้ก็คือตัวเดียวเป็นตอนเดียวเหมือนกันนะคะสำหรับคันนี้แถมครบจบตามนี้เลยนะคะ ใช้เงินอยู่ที่ฟังดีๆนะคะ 28,999 บาทนะคะ ได้ไปตามนี้เลยค่ะ ครบจบตามนี้เลยผ่อนเท่าไหร่คะ ผ่อนเดือนละ 7,900 XX เหมือนกันเลยนะคะ นี่สำหรับลูกค้าที่จะไปวิ่งงานเคอรี่ ไปวิ่งงานอะไรก็ได้ทั่วประเทศเลยนะคะ พี่ผึ้งจดทะเบียนให้เป็นเชิงพาณิชย์เลยลูกค้า วันรับรถลูกค้าออกไปแบบนี้ไปวิ่งงานได้เลยนะคะ แล้วก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าลูกค้าสนใจรุ่นไหนไม่ว่าจะเป็นมีหลังคา ไม่ว่าจะเป็นมีหลังคา ไม่มีหลังคา จะใช้เงินน้อยที่สุด หรือว่าผ่อนน้อยที่สุด หรือว่าจะเอาดอกเบี้ยนะคะ ดอกเบี้ยของพี่ผึ้งก็คือ 1.74 นะคะ หรือสนใจปรึกษานะคะ ออกรถได้ฟรีที่พี่ผึ้งเลย 0931317759 นะคะสำหรับโปรดีๆนี้นะคะ ลูกค้าที่ได้ชมคลิปนี้แล้วฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe นะคะ แล้วก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้พี่ผึ้งด้วย แล้วก็ถ้าลูกค้าสนใจอยากจะให้พี่ผึ้งรีวิวรถรุ่นไหน หรือว่าทำแคมเปญรุ่นไหนที่แบบว่าโดนใจสุดๆนะคะ คอมเมนต์มาได้เลยค่ะ เดี๋ยวพี่ผึ้งตอบคำถามแล้วก็ติดตามทุกคอมเมนต์เลยนะคะ ยังไงวันนี้พี่ผึ้งอีซูซุโปรแรงแถมเยอะอีซูซุอยุธยาขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ